ไก่ผัดพริกเผายั่วๆมาแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ดูสีเข้มข้นมากเลยค่ะ เมนูทานกับข้าวสวยนะคะ เมนูเบิ้ลข้าวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการทำยังไง ไปเลยค่ะ เครื่องปรุงที่เราใช้นะคะ ก็จะมีแครอทค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ พริกชี้ฟ้าตกแต่งหน้านะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ หม้อร้อนแล้วนะคะ เติมน้ำมันลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยกระเทียมค่ะ ตามด้วยไก่ค่ะ วันนี้ใช้เป็นสะโพกไก่นะคะ สะโพกไก่ 300 กรัมนะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ แครอทนี่ก็จะมาเพิ่มสีสันนะคะ ให้ดูน่าทานขึ้นนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่นี่ปุกชอบเยอะๆเลยนะคะ ชอบทานหอมใหญ่ ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันค่ะ เมนูนี้ก็แนะนำเลยนะคะ เป็นเมนูเบิ้ลข้าวได้เลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก ไก่เริ่มสุกแล้วเราเริ่มมาปรุงเลยค่ะ ก็จะเป็นพริกเผานะคะ หมดพอดีเลย ตัดรสด้วยน้ำตาลค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ หอมมาก เราจะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ชิมรสดูค่ะ อร่อยค่ะ เราจะเติมซอสลงไปนิดนึง แค่นี้ค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครนึกเมนูไม่ออก ผัดพริกเผาเป็นอะไรที่แทบจะอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ไก่สุกแล้วค่ะ เราก็จะมาตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ตกแต่งหน้าตาค่ะ ให้ดูน่าทานค่ะ หอมมาก เครื่องปรุงน้อยด้วยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวผักสลัดเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักต้นหอมพอสุกนะคะ เนี่ยค่ะ เมนูเบิ้ลข้าวนะคะ น่าทานมากนะคะ เป็นไก่ผัดพริกเผาค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ เมนูเพิ่มข้าวอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เมนูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุกด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้า พร้อมกับแชร์เทคนิคดีๆเหมือนเดิมนะคะ โอเค วันนี้ปุกขอตัวไปทานก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ